กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเจอไก่ม้วนอีกเช่นเคยนะครับกับเกม RagnarokClassic เคยเจอมาครับจังหวะที่เก็บเลเวลเพลินๆอยู่นะครับฟาร์มของเพลินๆอยู่แต่ว่ามีไอคอนเด้งเตือนขึ้นมาฝั่งขวาครับว่าน้ำหนักเราเกินนะครับผมการที่น้ำหนักเราเกิน 50% เมื่อไหร่เนี่ยนั่นหมายความว่า SP กับ HP เราเนี่ยจะหยุด regen ทันทีอาชีพ Hunter ก็หลายคนก็จะไปทำ skill craft ลูกธนูนะครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องแบกลูกธนูไปเยอะถึงเวลาลูกธนูเราหมดเราก็ค่อย craft เลยบางคนก็เอาพ่อค้าไปที่ map เลยนะครับเราไปฟาร์มแบบไหนเอาตัวพ่อค้าเราเนี่ยไปยืนที่แบบนั้นพอเราฟาร์มฟาร์มฟาร์มน้ำหนักเกินปุ๊บแล้วก็เดลใส่พ่อค้านะครับแล้วก็ให้พ่อค้าเก็บเข้าไปในรถเข็นหรือว่าบางคนเลือกที่จะลง status เหลือๆไปลง strength นะครับเพราะว่า strength เนี่ยก็จะมีส่วนที่ทำให้เราแบกน้ำหนักได้มากขึ้นอีกด้วยเช่นกันนกก็มาแย่งซีนเราเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาบอกกันคือมันมีอีกหนึ่งวิธีครับผมคิดว่าเป็นวิธีที่สะดวกสบายที่สุดแต่มันก็ต้องแลกมาด้วยการลงทุนนะครับนั่นก็คือไอเทมชิ้นนี้ครับ Gym Membership Card Box นะครับไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะทำให้คุณแบกน้ำหนักเพิ่มได้มากขึ้นถึง 200% ต่อ 1 ชิ้นนะครับผมเราสามารถที่จะใช้ได้สูงสุดเนี่ย10 อันนะครับก็เท่ากับว่าเราแบกน้ำหนักได้มากขึ้นถึง 2,000 เลยทีเดียวซึ่งค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับจะทำให้เราฟาร์มได้สบายมากขึ้นยืนระยะฟาร์มได้ยาวขึ้นราคาเนี่ยกล่องละ890 cash แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปซื้อในจังหวะที่มีโปร spend รายเดือนนะครับหรือว่าในจังหวะที่พ่อค้าแม่ค้าเขาอะขายของ cash กันในราคา rate อย่างเช่น 0.8 บ้างหรือ 0.75 บ้างนะครับถ้าเราได้ใน rate ราคานั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราซื้อถูกขึ้นไปอีกครับอย่างเช่นถ้า rate ราคาปกติเนี่ย890 ใช่ไหมเราก็จะได้ 10 อันในราคา890 บาทใช่ป่ะครับแต่ถ้าเกิดว่าพ่อค้าแม่ค้าขาย rate กัน 0.75 หรือ 0.8 อย่างเงี้ยนะครับเราก็จะได้ถูกลงถึงประมาณกล่องละ72 บาทเลยทีเดียวถ้า 10 กล่องคือ720 ประหยัดไปถึง100 กว่าบาทนะครับถ้าเราเป็นสายฟาร์มนะครับสายเก็บเวลยาวๆขี้เกียจมีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะครับผมอยากแบบเก็บเวลแบบต่อเนื่องผมว่าเป็นหนึ่งในไอเทมที่ควรจะลงทุนนะครับผมวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปเพิ่มน้ำหนักกันนะครับโดยใช้ใบยิมเราก็ซื้อออกมาเลยครับทั้งหมด10 กล่องราคา 8,900 cash ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้จะมีโปร spend รายเดือนนะครับผมแล้วก็ถ้า spend หมดจะได้หน้ากากแองนะครับตอนนี้ผมซื้อ cash ในราคาประมาณ 0.8 หน้ากากแองเนี่ยขายกันประมาณ 1,500 นะครับผมก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ดีที่เราจะมาเพิ่มน้ำหนักตัวละครกันกดมาเลยครับ10 ชิ้นวิธีใช้นะครับเปิดปุ๊บก็จะได้ใบยิมมาไม่ใช่ไปกดใช้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆกดให้ตายยังไงมันก็ไม่ได้ใช้นะครับทุกคนไปกดใช้อย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับเราต้องไปใช้กับ NPC นะครับส่วน NPC เนี่ยจะอยู่หลายเมืองพอสมควรแต่ว่าวันนี้ผมจะพาไปที่เมืองพรนะครับผมเพราะว่าเราอยู่เมืองพรพอดีนกก็ยังคงแย่งซีเราอยู่นะครับโอเคเราก็เดินมาทางนี้เลยครับตรงกลางเมืองของพรแล้วก็ฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับผมจะเห็นว่ามีNPC แว่นดำอยู่หรือที่ใครๆหลายคนเรียกว่าไอ้แว่นดำนะครับก็ กดคุยไปครับแล้วก็กดใช่ไปครับแล้วเขาก็จะพาเราวาร์ปเข้าไปในอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งในแบบเนี้ยเป็นแบบที่ทำหลายๆอย่างเลยทั้งรวมไอเทมทั้งเปลี่ยน สไตล์ทรงผมทั้งตีบวกทั้งเปลี่ยนสไตล์เสื้อผ้าสีเสื้อผ้านะครับผมก็พอเดินเข้ามาแล้วให้เรามาเจอกับ NPC แว่นดำอีกคนหนึ่งนะครับผมนะชื่อเซนต์กราวิตี้คุยกับเขาเข้าไปครับ กดคุยเข้าไปนะครับแล้วกด next next ไปเรื่อยๆเขาก็จะอธิบายเรานะครับผมว่าเพิ่มน้ำหนักได้ยังไงอะไรยังไงนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับเขาก็จะบอกเราว่าได้ทั้งหมด10 ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นอย่าซื้อเกินนี้นะครับเพื่อนๆจะเพิ่มไม่ได้นะถ้าเราซื้อเกินนี้เห็นไหมปุ๊บแล้วก็ใช่ไปครับก็กดตกลงไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยนะครับแล้วก็เขาก็จะให้เหมือนเป็นแบบปั๊บเรามาแล้วสังเกตนะครับเห็นไหมตัวเลขจาก 2,700 เมื่อกี้นะครับขึ้นมาเป็น 2,900 นะครับก็จะเพิ่มขึ้นมา 200 นะครับผมทีนี้ก็พอเราใช้อันนึงใช้ได้ผลแล้วทีนี้ก็เปิดมันให้หมดเลยครับทุกคน อีกทีนึงนะไปคลิกอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะใครไปคลิกอย่างนี้คือตีมือตายเลยนะครับ ก็กดรัวๆไปครับเดี๋ยวเราจะกดอีก9ครั้งติดไปเลยนะครับผม กด enter รัวๆได้เลย ช่วยได้มากจริงๆนะครับโดยเฉพาะ Hunter อย่างเรานะครับที่เราไปฟาร์มแล้วก็เราต้องแบกลูกธนูอีกด้วยนะครับและน้ำหนักสุทธิเราจะอยู่ที่ 4,700 นะครับผมตอนแรกเรา 2,703 ใช่ไหมเพิ่มขึ้นมา 2,000 นะครับเท่านี้ก็จะทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปนะครับใครอยากได้ของตอนราคาถูกหน่อยหรือว่าสบายหน่อยอย่างเงี้ยเราก็ซื้อตอนที่มีโปรโมชั่นโปรสเปนต่างๆนะครับเราก็จะได้ในราคาถูกซึ่งผมมองว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าเราเล่นยาวๆเนี่ยไอเงิน720 บาทเนี่ยถ้าตีเฉลี่ยเป็นวันระยะเวลา1ปีเนี่ยนะครับตีคร่าวๆก็ตกวันละ2บาทนะครับซึ่งวันละ2บาทเนี่ยผมว่าก็ไม่แพงนะถ้าเกิดว่าเราได้น้ำหนักมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เราฟาร์มสบายขึ้นแล้วที่สำคัญทำให้เราเล่นสนุกขึ้นปฏิเสธไม่ได้จริงๆสำหรับตัวผมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงคลิปหน้ามีสาระอะไรที่จะมาฝากเพื่อนๆก็เดี๋ยวกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับยังไงวันนี้ไก่ม้วนต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไก่ม้วนไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันครับเพื่อนๆ